สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานนะคะ กรมการจัดหางานจัดงาน Job Expo Thailand 2025 ในส่วนของกองส่งเสริมการมีงานทำนะคะ จัดกิจกรรมภายในงานอะไรบ้างวันนี้นะคะ จะมาตอบทุกข้อสงสัย โดยผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ โดยคุณวศินีโนลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการจากกองส่งเสริมการมีงานทำกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้องฟุ๊กคะงาน Job Expo Thailand 2025 ค่ะ กองส่งเสริมการมีงานทำเนี่ยมีการจัดกิจกรรมภายในงานอะไรบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับกองส่งเสริมนะคะที่กิจกรรมที่เราจะนำไปนะคะก็จะเป็น บูธของคนทำงานอิสระค่ะ แพลตฟอร์มคนทำงานอิสระเนี่ยนะคะก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะประกอบอาชีพอิสระค่ะอย่างฟรีแลนซ์หรือช่างทาเล็บช่างทำผมหรือช่างไฟฟ้าช่างแอร์อะไรแบบนี้ค่ะได้หมดมันจะเป็นพื้นที่สำหรับประกาศงานหรือโปรโมตตัวเองอย่างจะยกตัวอย่างนะคะอย่างถ้าสมมุติเราเป็นหมอนวดแบบนี้ค่ะเราก็สามารถไปลงประกาศงานในแพลตฟอร์มนี้ได้เลยค่ะอย่างรับนวดนอกสถานที่กรุงเทพมหานครเวลา3โมงถึง1ทุ่มนะค่ะเราสามารถเลือกเวลาได้ค่ะหรือแม้กระทั่งจะเป็น รับจ้างทำเบรกค่ะเราก็สามารถระบุ เวลาสถานที่ลงไปได้เลยว่ารับจ้างทำเบรกนะราคาเท่านี้นะแบบนี้ค่ะสามารถทำได้หรือแม้กระทั่ง เป็นรับจ้างถอนผมหงอกแบบนี้ค่ะเราก็สามารถโปรโมตตัวเองได้นะมันก็เป็นอาชีพเสริมเนาะใช่ก็เป็นอาชีพเสริมที่แบบ เพิ่มรายได้ของเราอาจจะนอกเหนือจากงานประจำอะค่ะก็สามารถมาลงทะเบียนกับแพลตฟอร์มคนทำงานอิสระได้ค่ะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งถ้าเราเป็น ผู้ว่าจ้างก็สามารถมาลงทะเบียนสมัครดู มาดูก่อนก็ได้เผื่อแบบมีอะไรที่มันน่าสนใจอย่างถ้าสมมุติเราอยากจะจ้างแม่บ้านหรือว่าอยากจะแบบอุ๊ยปวดจังเลยอยากนวดเนี่ยแต่ขี้เกียจออกไปที่อื่นหรืออะไรแบบนี้ค่ะเราก็สามารถไปดูเผื่อมีคนประกาศงานเป็นหมอนวดหรือว่าอะไรต่างๆที่เราแบบอยากจะต้องการในขณะนั้นหรือแม้กระทั่ง เหมือนที่จะเห็นมีก็จะเป็น รับจ้างเลี้ยงสุนัขแบบเนี้ยอย่างถ้าสมมุติอย่างเราแบบเราจะไปต่างจังหวัดละแบบเนี้ยไปต่างจังหวัดพรุ่งนี้ละเอาแล้ว น้องแมวฉันน่ะแบบเนี้ยจะเอาไว้ไหนแบบเนี้ยค่ะเราก็สามารถไปดูได้ว่าเอ้ยมีคนรับจ้างเลี้ยงสุนัขไหมนะแบบเนี้ยค่ะเราก็สามารถมาใช้แพลตฟอร์มของคนทำงานอิสระได้ค่ะคือฟรีนี่คือคุ้มมากเป็นแพลตฟอร์มของกรมการจัดหางานของหน่วยงานภาครัฐค่ะคือฟรีและปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และต่อไปนะคะก็จะเป็น เราก็จะมีบูธแบบทดสอบความพร้อมทางอาชีพค่ะบูธนี้นะคะก็จะเป็นของแบบทดสอบ คือบางคนที่เขาไปหางานในงาน Job Expo เนาะบางคนเขาก็ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองชอบอะไรยังค้นหาตัวเองไม่เจอแบบนี้ค่ะก็สามารถไปลองทำแบบทดสอบได้ก่อนอย่างจะยกตัวอย่างเช่นนะคะเป็นแบบทดสอบภาษาอังกฤษแบบนี้เราก็สามารถไปทำได้แล้วมันก็จะมีผลคะแนนมาให้เราอะค่ะเราก็จะได้รู้ว่าตัวเองอะอยู่ในเลเวลไหนเราควรทำงานแบบไหนแบบนี้ค่ะก็แบบทดสอบก็สามารถช่วยเราได้ แล้วก็จะมีแบบทดสอบความพร้อมทางอาชีพค่ะ แบบทดสอบนี้คือดีมากนะเพราะว่าอย่างน้อยก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบงานแบบไหน
ค่ะ
คือตามแบบทดสอบนะเขาจะบอกเลยว่าเราอะชอบงานบริการหรือเปล่าเราชอบการสื่อสารการพูดหรือเปล่าหรือว่าจะชอบงานวิชาการจ๋าเลยแบบจ๋าๆเลยชอบเงียบๆแบบแนวงานวิชาการแบบนี้ค่ะแบบทดสอบค่ะก็สามารถประเมินเราได้ในส่วนหนึ่ง ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็จะมีบูธคลินิกให้คำปรึกษาค่ะคือบูธนี้คือน่าสนใจมากคือปีก่อนอ่ะบูธนี้คือบูมมากเลยค่ะคือมีคนสนใจมากเพราะว่า
ค่ะ
ปัญหา ในการคือเดี๋ยวนี้คนเราอ่ะจะมีแบบปัญหาว่าทำไมยังหางานไม่ได้ แบบนี้ค่ะคือหางานไม่ได้ หรือทำไมสมัครงานไปหลายที่ละแล้วทำไมเขาถึงไม่เรียกเราสักทีนะหรือแม้กระทั่งแบบ ทำงานตรงนี้เดี๋ยวก็ออกอีกแล้วอะไรแบบนี้ค่ะหรือบางคนแบบเขามีปัญหาเครียดไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะหรือจะไปทำงานอะไรยังไงดีก็สามารถมาใช้บริการคลินิกให้คำปรึกษาได้เฉพาะงาน Job Expo Thailand 2025 เท่านั้น และในปีนี้นะคะเราก็ยังได้รับความร่วมมือจาก สถาบันสุขภาพจิตและเด็ก วัยรุ่นราชนครินทร์ค่ะเขาก็มาให้ความร่วมมือกับเราด้วยค่ะฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันคือ บูธนี้คือแนะนำจริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนคือแบบปีก่อนนะคะก็คือได้รับความอันนี้มากคือแบบสุดยอด
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะน่าสนใจมากๆใช่ แล้วก็จะมีโซนธุรกิจแฟรนไชส์ก็มีเหมือนกันค่ะคือโซนนี้ค่ะก็เหมาะสำหรับคนที่ บางทีอยากจะประกอบอาชีพ เขาเรียกว่าอยากมีเป็นเจ้าของธุรกิจอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆแต่ก็ยังไม่รู้ว่า จะทำอะไร คือบางทีอย่างเราแบบเนี้ยเราก็อยากจะประกอบธุรกิจเหมือนกัน
อืม
แต่ก็มีเงินทุนแค่นี้นะมีเงินทุนแค่เนี้ยแล้วเราจะทำแฟรนไชส์อะไรดีอะค่ะเราก็ได้มีตัวอย่างของแฟรนไชส์หลากหลายเหมือนกันนะคะมาให้ท่านดูอย่างเช่นเราก็จะมีแฟรนไชส์ของลูกชิ้นใจแอนลูกชิ้นระเบิดเถิดเทิงก็มีเป็นแฟรนไชส์พิซซ่าไทยก็มีเหมือนกันค่ะหรือแม้กระทั่งจะเป็นไอศครีมชานมชาไข่มุกก็มีเหมือนกันแล้วก็จะมีเจ้าของแฟรนไชส์เขาอะค่ะมาให้คำแนะนำเราหรือแม้กระทั่งตัวแทนก็มีเหมือนกันคือเราสามารถถามเขาได้เลยว่าเรามีเงิน100,000เนี่ยเราจะได้ธุรกิจเล็กหรือว่าธุรกิจใหญ่เพราะว่ามันก็จะมีหลายราคาค่ะที่มาให้เราเลือกชมเนาะเราก็สามารถถามเขาเลยได้เลยค่ะว่า
ค่ะ อืม
เรามีเงินอยู่แค่เนี้ยเราจะได้ ต้นทุนคืนเมื่อไหร่แบบนี้ค่ะเขาก็สามารถตอบคำถามเราได้หรือแม้กระทั่งไป ถ้าแบบไม่อยากจะทำธุรกิจก็สามารถไปซื้อชิมก่อนได้ค่ะซื้อชิมเดินชิมเดินดูได้หมดค่ะสำหรับโซนนี้
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีโซนของกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านค่ะและกลุ่ม1ตำบล1อาชีพอิสระค่ะ ตรงโซนนี้นะคะก็จะเป็นการจัดแสดงจัดจำหน่ายสินค้าของกลุ่มผู้รับงานและกลุ่ม1ตำบล1อาชีพอิสระนะคะ เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มค่ะมาขายในโซนนี้อย่างยกตัวอย่างนะคะก็จะเป็นกลุ่มพวกกลุ่มขิงแปรรูปอะค่ะเขาก็จะนำมางาน
ค่ะ
Job Expo ด้วยอย่างกลุ่มขิงนี่คือน่าสนใจมากค่ะเพราะว่าเขาจะมีแบบขิงหยอง เอาแบบว่าเอาขิงอะค่ะมาทำเป็น
อืม
ฝอยเป็นหยองๆมันก็จะมีขิงหยองรสหม่าล่าอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีคุกกี้ขิงด้วย
ค่ะ
คือกลุ่มนี้คือน่าสนใจมากและอร่อยมากค่ะแล้วก็จะมี พวงกุญแจเนี่ยเขาก็จะทำเป็นรูปแบบรูปสัตว์รูปช้างรูปแมวรูปปลาอะไรแบบนี้ค่ะเป็นของกลุ่มผู้รับงานเขาก็จะนำมา งาน Job Expo ด้วยหรือถ้าบางทีเราอยากจะสนใจอยากจะซื้อราคาส่งค่ะแบบนี้ค่ะหรือจะไปขายต่อแบบนี้เราก็สามารถถามกลุ่มเขาได้เลยค่ะกลุ่มเขาก็จะคอยให้ ตอบคำถามให้เราเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีมีดมีน้ำผึ้งมีกระเป๋าจักสานแบบนี้ค่ะคือมีเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็มีเหมือนมีเป็นน้ำพริกก็มีเหมือนกันค่ะก็หากท่านใดนะคะสนใจอยากจะซื้ออยากจะ ซื้อไปเป็นของฝากอะไรแบบนี้ค่ะก็สามารถมาเดินดูงานได้ดูในโซนนี้ได้ค่ะ แล้วก็จะมี ต่อไปนะคะก็จะเป็นสุดท้ายแล้วค่ะก็จะเป็นสาธิตอาชีพอิสระ คือบูธนี้ก็คือได้รับความนิยมมากเหมือนกันคือเมื่อปีก่อนก็คือคนอะต่อคิวเยอะมาก ใช่คือ ของโซนสาธิตอาชีพอิสระนี่นะคะ เขาก็จะมีครูวิทยากรเลยที่จะมาสอนเราตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยของการทำ อย่างปีนี้ก็จะมีพวกกระเป๋าสะพายข้าง หรือแม้กระทั่งที่น่าสนใจในปีนี้ก็จะเป็นกาแฟดริป เขาจะสอนเราตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย อย่างกาแฟดริปอะที่เขาดริปแบบเนี้ยเออใช่
ค่ะ
เขาก็จะเอามาคือสอนเราตั้งแต่ขั้นตอนแรกเราสามารถกระซิบถามครูได้เลยว่าเออแม่มันราคาเท่าไหร่นะต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะไปขายยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราสามารถถามครูได้เลย แล้วก็มีการทำวัฟเฟิลไส้มะพร้าวก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็มี paint เล็บทำน้ำสลัดโรลต่างๆอะค่ะ คือที่น่าสนใจก็คือเป็นครูอะเขาจะมาให้ความรู้เราหมดเปลือกเลย คือถามได้หมดว่าจะกลุ่มลูกค้าแบบไหนจะชอบเราเราสามารถไม่ทำตามแบบเขาก็ได้
ค่ะ
อาจจะแบบว่าอย่างวัฟเฟิลใส่มะพร้าวไส้มะพร้าวเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปเป็นข้าวโพดก็ได้เผือกก็ได้หรือรวมทุกอย่างก็ได้แบบเนี้ยค่ะครูเขาก็จะช่วยเราคิดในเรื่องต้นทุนกำไรต่างๆค่ะ
ค่ะ
บูธนี้คือสุดยอดน่าสนใจเหมือนกันค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่บ้างค่ะ
ค่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะมองหาเส้นทางอาชีพใหม่ๆหรืออยากจะมองหางานใหม่ๆค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานในระบบค่ะหรือว่าจะเป็นอาชีพอิสระนะคะก็อย่าพลาดกับงาน Job Expo Thailand 2025 นะคะงานก็จะมีวันที่ 6-8 มิถุนายนปี 68 นี้ค่ะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะฮ5-6 ค่ะ
ค่ะนอกจากประเด็นที่ต้องการฝากแล้วรบกวนช่วยทิ้งท้ายช่องทางการสอบถามเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ
ค่ะก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดค่ะหรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครเขตพื้นที่1-10ค่ะแล้วก็สามารถโทรสายด่วนกระทรวงแรงงาน1506กด2ค่ะหรือสายด่วนกรมการจัดหางาน1694ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณคุณวชินีโนรินนะคะนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการจากกองส่งเสริมการมีงานทำที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการพบกับสาระดีๆจากกรมการจัดหางานใหม่ใน EP หน้าและอย่าลืมติดตามรายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานผ่าน YouTube ที่ช่อง PR DOE News ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ